สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมใหม่สงกรานต์คนเหนือพาม่วนนะครับ ตอนนี้ผมก็ มาดูบรรยากาศนะครับ พายุเข้านะครับ ผมพายุเข้าชื่อว่าพายุ นูรินะครับ พายุนูริ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยนะฮะมีฝนตก เยอะมากขึ้นนะครับ เป็นพายุที่เข้าพัดผ่าน ประเทศจีนตอนใต้นะครับ โอเค ไปดูบรรยากาศฝนตกครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็ มืดมากครับทั้งมืดทั้งฝนเลยนะครับดู อันนี้บนดอยนะฮะ ฟ้าร้องด้วยนะครับ ทางโน้นฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้นะครับ เป็นพายุที่ชื่อว่านูรินะครับ จะพัดเข้าสู่ประเทศจีนตอนล่างนะครับ แต่ความแรงของพายุนั้น แรงมากครับ จนทำให้ประเทศไทยนะครับทั่วทุกภาคนะครับ มีฝนตกมากขึ้นนะครับ และบางจุด อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ จาก อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ตอนนี้นะครับผมฝนตกเยอะมากแรงมากด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ครับสำหรับพายุลูกนี้นะครับ ชื่อว่าโนรินะครับ จะเข้าพัดเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 16 นะครับ ซึ่งจะมีผลทำให้ทั่วทุกภาคมีฝนตกชุกถึงหนาแน่นมากนะครับ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองได้หลายจุดเลยทีเดียว ก็ขอแสดงความห่วงใยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านทุกคนเลยนะครับ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับ ต้องดูแล เตรียมรับมือกับพายุฝนครั้งนี้ให้ดีนะครับผม โอเคนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมใหม่สงกรานต์เมนิชแนลนะครับ <laughs> คนเหนือพาม่วนกับช่องนี้เนาะโอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเตเนอร์แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปคอมเมนต์ทุกคนคือในด้านที่สุด นะครับ ผม โอเคฝนตกแล้วเข้าห้องกันก่อนระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ เพราะว่าจะทำให้ อาจจะโดนฟ้าผ่าได้นะครับบ๊ายบายไปละ